ผีหลังกลวงเป็นผีตามความเชื่อของคนไทยในแถบภาคใต้ ลักษณะของผีหลังกลวงคือมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับผู้คนปกติ แต่ที่หลังนั้นจะกลวงโบ เป็นที่สยดสยองมาก ผีหลังกลวงจะชอบอาศัยอยู่ในป่าบริเวณที่มีอากาศเย็น และผีหลังกลวงจะไม่ปรากฏตัวให้คนเห็นง่ายๆผีหลังกลวงจะแอบแฝงมาในรูปแบบของการมาช่วยเหลือคนที่มีจิตอ่อน หรือผู้ที่ผีหลังกลวงต้องการไปหลอกหลอน และในบางพื้นที่ยังเชื่อกันอีกว่าผีหลังกลวงจะไม่ชอบคนโกหกเอามากๆ เรื่องราวของผีหลังกลวงในแบบฉบับของเรื่องผีสุดหลอนจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ดอน เดี๋ยววันเนี้ย เอ็งเข้าป่ากับพี่แล้วกันนะ พี่ว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เอ็งจะต้องเรียนรู้วิธีพรานป่าแบบพี่ ให้ฉันเข้าป่าได้แล้วเหรอพี่ เออสิวะ แต่ข้ายังไม่ให้เอ็งจับปืนนะ เอ็งถือแค่พระไปก่อนแล้วกัน ครับพี่ แดงเป็นพรานป่า เขาชอบล่าสัตว์มาก โดยฝีมือการยิงปืนของแดงนั้น เรียกได้ว่าแม่นเหมือนจับวางเลยทีเดียว แดงเป็นพรานป่าที่จะเดินทางเข้าป่าเพียงตัวคนเดียว และเขาจะรู้จักป่าพื้นนี้เป็นอย่างดี แดงอาศัยอยู่กับดอนน้องชายของเขาเพียงสองคน เพราะพ่อกับแม่ของพวกเขาได้ตายจากไปเมื่อสองปีก่อนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ บ้านของพวกเขานั้นอยู่ห่างไกลชุมชนมาก เรียกได้ว่ากันดารเลยทีเดียว พวกเขาทั้งสองได้ร่ำเรียนกันแค่พออ่านออกเขียนได้ ก็ต้องลาออกมาหาของป่าหรือล่าสัตว์ป่ามาเพื่อประทังชีวิต ในพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้น ขอเพียงมีอาหาร พวกเขาก็อยู่ได้ เวลาที่แดงล่าสัตว์ป่ามาได้ ก็จะเอาไปขาย และเงินนั้นจะจำเป็นก็ต่อเมื่อ แดงเอาไว้ใช้ซื้อกระสุนปืน เอาไว้ล่าสัตว์เท่านั้น ตอนนี้ดอนอายุสิบแปดปีแล้วเริ่มโตเป็นหนุ่ม แดงเป็นพรานป่ามาหลายปีวันนี้เขาพาดอนน้องชายของเขา เข้าป่าลึกเป็นครั้งแรก แดงต้องการให้ดอนนั้นเรียนรู้วิถีของพรานป่าเหมือนเขา แดงกับดอนเดินทางเข้ามาในป่าเรื่อยๆแดงนั้นถือปืนเดินนำหน้าดอนส่วนดอนนั้นแดงให้เดินถือพระเดินตามหลังเขาเข้าไปในป่า ป่าที่นี่เป็นป่ารกทึบและมีสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมากในระหว่างที่พวกเขาเดินทางเข้าป่ามาดอนที่เดินตามหลังแดงไปติดๆก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกับว่ามีใครเดินตามเขามาทางด้านหลัง
พี่แดงพี่แดง ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเดินอยู่ข้างหลังเลยพี่ ดอน เอ็งหยุดพูดก่อน พี่จะบอกเอ็งนะดอน ข้อห้ามของการเข้าป่า ข้อสำคัญข้อหนึ่งเลยคือ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆห้ามทักท้วงเข้าใจไหม
แดงพูดคุยทำความเข้าใจกับดอนในเรื่องการเข้าป่าและการปฏิบัติตัวในป่าหากเจออะไรแปลกๆก็ห้ามทักท้วง
เอ็งหันไปมองดูข้างหลังสิ มีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ครับพี่ มามามาตามพี่มาอย่าเสียเวลาเลย
แดงพยายามทำให้ดอนนั้นรู้สึกอุ่นใจแต่แดงนั้นจะระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
ทำไมวันนี้ ไม่มีสัตว์ป่าเลยนะ ว่าจะล่าสัตว์โชว์ไอ้ดอนมันซะหน่อย
แดงนั้นเป็นพรานป่าที่มีอาคมอีกด้วยแดงร่ำเรียนอาคมนี้มาจากพ่อของเขาที่จากไป
วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาเองปีนห้างก่อน ไหวไหมวะ ไหวครับพี่ผมปีนต้นมะพร้าวบ่อย เออแล้วทำไมเราต้องปีนห้างด้วยล่ะครับพี่ หนึ่งในวิธีการจะเป็นพรานป่านะ มันต้องนั่งห้างแล้วก็ล่าสัตว์ โอเคนะ
พอพวกเขาเดินทางมาถึงบริเวณห้างที่แดงนั้นทำเอาไว้สองสัตว์ ก็พากันปีนขึ้นไปบนห้างนั้น พวกเขาใช้เวลาปีนห้างได้ไม่นานตอนนี้พวกเขาอยู่บนห้างแล้ว เวลาตอนนี้นั้นประมาณเที่ยงคืนแดงสอดสายสายตาของเขามองหาสัตว์ป่า แดงรู้สึกแปลกใจว่าวันนี้นั้นในป่ามันช่างเงียบสงัดไม่มีแม้เสียงของจิ้งหรีดหรือสัตว์ป่าเลยสักตัวแดงรู้สึกแปลกใจแต่ก็ไม่ได้พูดให้ดอนฟังเพราะกลัวว่าดอนจะกลัวและไม่กล้าเข้าป่าอีก
พี่แดงพี่แดง ไหนพี่บอกสัตว์ป่าชุกชุมไงพี่ นี่พวกเรานั่งกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ ผมยังไม่เห็นสัตว์ป่าแม้สักตัวเดียวเลยนะพี่ เดี๋ยวเอ็งคอยดูแล้วกันนา เดี๋ยวก็มีสัตว์ป่าออกมา ห้างที่ข้าทำไว้เนี่ย เป็นโป่งที่มีสัตว์ป่า ชุกชุมที่สุดแล้วในป่าแถบนี้
แดงเฝ้ามองหาสัตว์ป่าแม้แต่สักตัวเดียวก็ไม่มี
แปลกจังวะ สัตว์ป่ามันหายไปไหนหมดเนี่ย
แดงกับดอนนั่งเฝ้ารอสัตว์ป่าจนตอนนี้เวลาปาเข้าไปตีหนึ่งกว่าแล้วก็ยังไม่เห็นแต่เงาของสัตว์แม้สักตัวเดียว
ดอนดอน พี่ว่าเราไปจับปลากันดีกว่าว่ะ เดี๋ยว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 พี่แดง ฉันเคยได้ยินมานะ เขาว่านั่งห้างแล้วอ่ะห้ามลงไปนะ มันจะมีอันตราย อันตรายอะไรวะ เอ็งเห็นสัตว์ป่าสักตัวไหม เออมันก็จริงของพี่นะ มามาตามข้าลงมาได้แล้ว
พอแดงเห็นว่าล่าสัตว์ป่าไม่ได้ก็กลัวจะเสียหน้าจึงชวนดอนลงไปหาปลาที่ริมห้วยภายในป่า ไม่ไกลจากห้างที่แดงสร้างเอาไว้เท่าไรนักพอแดงกับดอนเดินทางมาถึงริมห้วยแดงได้บอกให้ดอนนั้นก่อไฟ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มหนาวมากขึ้นแล้ว แดงเดินไปตัดไม้แหลมและเหลาไม้แหลมไว้เพื่อใช้แทงปลา แดงเดินเลาะเลียบลำห้วยมาเพื่อหาท่อนไม้ แดงเดินหาท่อนไม้ไปเรื่อยๆก็เจอเข้ากับแสงไฟประหลาดลอยอยู่กลางน้ำพอแดงเอาไฟส่องและเพ่งมองดีๆก็พบว่าเป็นคนหาปลา คนหาปลาคนนี้ลักษณะวัยกลางคนค่อนข้างมีอายุแดงมองซ้ายมองขวาเพราะคิดว่า หากมีคนมาหาปลาก็น่าจะมีคนมาเป็นเพื่อน
ลุงมาหาปลาคนเดียวเหรอครับ ใช่ แล้วนี่เอ็งมาหาปลาเหมือนกันเหรอพ่อหนุ่ม มีอะไรให้ข้าช่วยไหมล่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมหาไม้แทงปลาอยู่ งั้นก็ตามสบายแล้วกันนะ
แดงรู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงมีคนมาหาปลาในป่าได้ ตั้งแต่เขาเป็นพรานป่าในแถบนี้ก็ยังไม่เคยเจอคนคนนี้ และก็ยังไม่คุ้นหน้าเอาเสียเลย แดงได้แต่คิดในใจว่าน่าจะเป็นพรานต่างถิ่นที่มาหาสัตว์ป่าเหมือนกับเขา พอไม่มีสัตว์ป่าให้ล่าก็เลยมาจับปลา
เอานี่พ่อหนุ่ม ไม้แหลม เอาไว้แทงปลา
ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีหลังกลวงหลอน หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกันนะครับหากเพื่อนๆมีเรื่องราวผีเรื่องราวหลอนๆสามารถส่งเรื่องราวนั้นมาที่ Facebook Fanpage เรื่องผีสุดหลอนได้นะครับ หากเรื่องไหนเข้าตาทีมงานก็จะนำมาทำเป็นแอนิเมชันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีครับ